ทุกๆคนนะฮะได้เขาเรียกว่าทำการตกแต่งกันนะฮะ
ใช่แล้วนะคะอ่ะวันนี้นะเรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่เลยทีเดียวที่มาเจอกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่ารถสวยสายซิ่งคันแรกนะคะจะเป็นคันไหนค่ะพี่เบนคะ
ใช่แล้ว ครับผม อ่ะ เดี๋ยวตามมาคันแรกกันเลยนะฮะหมายเลขหนึ่งนี่นะฮะหมายเลขหนึ่งคันนี้เนี่ยไหนไหนเจ้าของอยู่ไหนเอ่ย
ค่ะ เจ้าของ
เจ้าของไม่อยู่นี่ครับครับอ่าสวัสดีครั
รถหมายเลขหนึ่งค่ะคุณพี่จ๋า อ่าด้านนี้สวัสดีค่ะ
บนะฮะ
นะคะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อนละกันเนาะจะได้รู้จักกันนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณพี่แนะนำตัวหนึ่งชื่ออะไรคะ
ญาติ แต่พี่เชิญทางด้านนี้อ่ะ อ่านะฮะ ครับผม พี่ชื่ออะไรนะอาร์ตอาร์ตลักกี้ อ่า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 นะฮะรถคันนี้นะฮะเอาเป็นว่าพี่แต่งอะไรไปบ้างเอาบอกแบบคร่าวๆเออ
ค่ะ
ก็หลักๆครับก็แต่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็
อ่ะ
อ่าสร้างรถให้เป็นการแต่งรถในแนวแบบอ่า pro street drag อะไรเงี้ยครับ
โชว์ street drag เลยนะฮะโอ้โหจัดเต็มเอาเป็นว่าอย่างเงี้ยที่เห็นกันน่ะ
ใช่ อ่า
ทั้งหมดเนี่ยบอกได้ไหมประมาณกี่หลัก
อ่าตัวเลขก็ประมาณหกหลักครับ
นี่หกหลักนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหเจ๋งขนาดนี้เอาเป็นว่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหมายเลขหนึ่งนะฮะใครชอบรถคันนี้นำหางบัตรเข้ามาหย่อนได้
อ่า ใช่
นะครับเป็นเอากำลังใจช่วยพี่นะครับขอบคุณครับนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะเขาบอกว่าหกหลักกับคุณแค่ด้านหน้า
มา
<laughs> ตรงอื่นอ่ะบอกไม่ได้นะ
อ่ะมาคันที่สองครับผม
หมายเลขสองค่ะเจ้าของรถคือใครเอ่ยอยู่ไหมคะตอนนี้คุณขาแอบเห็นแบบด้านในด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเบาะของเขาพวงมาลัยค่ะคุณขา
อ่า ครับผม
เออคือแบบใส่ซิ่งจริงๆอ่ะคุณ
ยังไงโอ้โห อันนี้เริ่มไม่แน่ใจนะฮะสำหรับพวงมาลัยว่ามีวิธีการขับอย่างไรที่คันหมายเลขสอง
อ๋อเป็นพวงมาลัยแบบแต่งซิ่งคุณคือัพับคอได้สวัสดีค่ะคุณพี่อ่ะด้านนี้เลยค่ะ
ใช่ไหมฮะสวัสดีคร บเชิญด้านนี้เลยครับพี่ อ่ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยนะฮะพี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรมาจากไหนคะ
ปังลี่ครับ
พี่บังลี่
ฟางลี่
อ่านะฮะเอางี้บอกหน่อยรถคันนี้แต่งอะไรมาบ้างฮะ
อ่ะเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ
ก็จัดระเบียบทั่วไปอะครับสวยงามสมส่วนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
พี่สังเกตตาคำพูดว่าสวยงามและสมส่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะเป็นเรื่องไม่ได้ต้องเป็นดิฉันป่ะคะ
เริ่มเกลียดมึงมากแล้วเนี่ย เอาเป็นถามนิดนึงอันนี้เป็นไม่รู้พวงมาลัยอะพี่
เป็นพวงมาลัยแบบพอพับได้ใช่ไหม
อ่ายังไงฮะ
มันมันเป็นแบบเป็นพับได้เพราะว่าเวลา
อ่า
พอพับพวกนี้จะอยู่ในรถแข่ง
ค่ะ
เวลาใส่ bucket seat เนี่ยเวลาลุกมันลุกลำบาก
ค่ะ
ก็ต้องพับได้
ก็ต้องพับพับขึ้นอ่าพับ
อ๋อ
ได้พับลง
พับขึ้นพับลงได้
อ่านะฮะอ่ะถามเหมือนกันรถคันนี้แต่งทั้งหมดรอบคันเนี่ยประมาณกี่หลักครับผม
คุณเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวคนที่บ้านเขารู้
กำลังแซวประมาณ
ประมาณบอกไปก็สองสามพันเนาะ
พันหกหลัก
ประมาณหกหลัก
ประมาณหกหลักโอ้โห
โอ้โหนะฮะ
คุณแต่ถ้าหกหลักแล้วแบบได้แบบเนี้ยดิฉันก็ยอมเสียนะ
เสียอะไรฮะ
เสียตัว
เฮ้ย
เสียเงิน เสียเงินค่ะคุณ
อ่ะโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากๆ
ขอบพระคุณมากใครชอบนะคะหมายเลขสองคุณสามารถนำบัตรนะคะ มาโหวตได้เลยนะคะกับหมายเลขสองของเรา
อ่า ครับ
อ่ะมาพูดถึงหมายเลขสามกันบ้างดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เดี๋ยวัแนะนำตัวนิดนึงเป็นใครมาจากไหนคะ
บนะฮะ ครับผม
สวัสดีครับชื่อนัทครับผม
คุณนัทนะฮะอ่ะคุณนัทรถคันนี้นะครับมีเขาเรียกว่าแต่งอะไรยังไงไปบ้างลองเล่าหน่อยดิครับ
ค่ะ
ก็ ทำใหม่ทั้งคันเลยครับ
ค่ะ
พ่นสีแล้วก็จัดระเบียบห้องเครื่องใหม่ครับ
ค่ะ
นี
อันนี้ก็คือ่เก็บสายเก็บอะไรแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ
อ่า
สังเกตพวงมาลัยเหมือนกันเป็นแบบพวงมาลัยแบบพับได้สายซิ่งนะคะ
การ อ่านะฮะอ่ะรถคันนี้แต่งไปประมาณกี่หลักครับผม
หกหลักเหมือนกัน
หกหลักเหมือนกันนะคะ
โอ้โห อ่ะหมายเลขสามนะฮะไงก็ฝากไปด้วยขอบคุณคร
ขอบพัระคุณค่ะ
บนะฮะ
อย่าลืมโหวตให้เขานะคะคุณใครที่ชอบคันไหนนะคะต้องโหวตนะคะ
ครับผม
ต้องโหวตนะคะ ซึ่งทุกการโหวตของคุณเนี่ยมีความหมายมากๆ
ครับผม
มาถึงคันที่สี่กันบ้างดีกว่านะคะ
หมายเลขสี่ทางนู้นสวัสดีครับ
สังเกตในส่วนของเครื่องยนต์คุณพี่สวัสดีค่ะนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่กล้ายืนข้างเรา
นั่นน่ะสิมาด้านนี้แต่ไปฝั่งนู้นเออ
อ่ะพี่ชายครับผม
ชื่อเป็ดครับ
พี่เป็ด
พี่เป็ด
นะฮะพี่เป็ดเล่าหน่อยรถคันนี้นะฮะแต่งอะไรยังไงไปบ้างครับ
ก็แต่งไปเยอะนะครับ ก็มีเก็บระเบียบห้องเครื่องใหม่
ค่ะ
ก็มีฝา billet หม้อน้ำ billet แล้วก็เทอร์โบ
ค่ะ
เป็นแบบขนานไม่ใช่อนุกรมนะครับครับผม
เทอร์โบคู่ ค่ะ
โอ้โหนะฮะอ่ะเหมือนกันแต่งไปทั้งหมดทั้งคันเนี้ยฮะประมาณกี่หลักครับผม
หกกว่าครับ
หกกว่า
หกกว่า เออเขาดีกว่าเพราะว่าเขาอยากเกถามปะ
เออ พี่เขาบอกพี่เขาหกกว่า
อ่า
เออ
ค่ะคุณพี่
อ่ะ
บางทีคนนับก็ก็เตรียมกันก่อน เอาแบบนี้แต่งเยอะขนาดนี้แต่งรถแล้ว คุณพี่แต่งงานหรือยังคะ แต่งแล้วโอเคจบย้ายเลยค่ะคุณพี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีคนกระซิบบอกอยากรู้ว่าพี่เขาสังกัดอะไรเออ
อ่า
ก็สังกัดมีมูฟกับลัคกี้ครับ
มูฟกับลักกี้จริงๆต้องบอกว่าอุ๊ยดิฉันรู้จักลักกี้ค่ะคุณ
ใครถาม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไม่ถูกเลยนะ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ฝากหมายเลขสี่นะครับผมหมายเลขสี่นะฮะอ่ะ
ค่ะ คุณหมายเลขห้าต้องบอกเลยว่าสังเกตเบาะของเขาก่อนนะคะซึ่งเบาะของเขาอ่ะไม่เหมือนคันอื่นนะ
โอ้โหเออไม่เหมือน
เออเดี๋ยวเรามาถามกันว่าเบาะอย่างเงี้ยเรียกว่าเบาะอะไรยังไงนะคะเจ้าของรถสวัสัดีค่ะ
อ่าสวัสดีคร บ
ด้านนี้เลยค่ะ คุณเป็นใครมาจากไหนสังกัดอะไรคะ
อ่ะ
ผมชื่อโซเล่นะครับ มาจากลพบุรีครับ
นี่
ไวเลสแบตหมด ใช่ครับ
มาจากลพบุรีแล้วก็รถคันนี้แต่งอะไรยังไงไปบ้างครับ
ก็มีหน้าห้องเครื่องครับ เก็บห้องเครื่องปกติทั่วไปแล้วเทอร์โบคู่ครับ
อ่า อ่า
ระบบอ่าต่อกันทั้งระบบ แล้วก็มี ท้ายกระบะ
อ๋อห้องกระบะทุกอย่างเอาเป็นว่าแค่ด้านหน้านะฮะด้านหลังก็ยังมีไปดูกันได้นะครับ แต่งคันนี้ประมาณกี่หลักฮะ
ถ้าผมบอกเจ็ดหลักจะเชื่อไหม
นี่ เดี๋ยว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 น้องน้องเบนจินี่แบบโห หนูขอขึ้นได้คะ <laughs> ขึ้นอะไร มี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 ลายนะครับโอเคนะขอบคุณครับนะฮะ
เรียกว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจหมายเลขห้านะคะคุณสามารถนำบัตรมาโหวตกันได้นะคะ
ครับผม
คุณขามาถึงหมายเลขหกบ้างดีกว่านะคะซึ่งความพิเศษของหมายเลขหกค่ะเจ้าของรถคือใครเอ่ยคุณพี่จ๋าอยู่ไหมคะ
หมายเลขหกอยู่ไหมฮะ
ด้านไหนคะ ด้านนี้
มีไหมฮะ อ๋อมาในนามกลุ่มนะพี่สวัสดีครับนะฮะ
อ๋อ ในนามกลุ่มสวัสดีค่ะ คุณพี่คะเรียนเชิญค่ะ
ครับผมในนามในนามกลุ่มของประธานสายเขียวครับ
ทางสายเขียวนะฮะคันนี้นะฮะแต่งอะไรยังไงไปบ้างลองเล่าหน่อยนะครับ
ค่ะ
มันเยอะพี่ ตัวเขาจะใส่อะไรไป
คือเขาอะเปลี่ยนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยเก็บสายหมดเก็บทั้งหมดใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าคือมันเยอะจนไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยเอาแค่ว่าอยากรู้แวะมาดู
อ่า เอาง่ายๆค่ะ
ก็คนนี้เกือบ เป็นล้าน
เป็นล้านคุณ
<laughs>
เป็นล้าน
เป็นสียิ้มอีกแล้ว
พี่คะเอ่ออยากรับภาระไปเลี้ยงสักคนไหมคะที่บ้าน
<laughs> สองคนเลย
สองคนไม่ได้ เดี๋ยวเขาแย่งซีนค่ะไปฝั่งนู้นเลยเราจะแยกกันไม่ได้
เถียงนะฮะโอเคขอบคุณครับนะฮะอ๋อพี่พี่อีกคันหนึ่งได้ไหมฮะอ๋อสามคันเลยเอางี้
ขอบพระคุณมาก ค่ะ อ๋อสายเขียวไงคุณในนามนี่ค่ะ
หกเจ็ดแล้วก็แปดนะฮะคันนี้หกเจ็ดแปดนะฮะก็เขาเรียกง่ายๆว่าแต่งคือแนวแนวเดียวกันใช่ไหมฮะมีวิธี
ค่ะสายเขียว ค่ะ
อ๋อสไตล์ในการตกแต่งคือจะเป็นคนละร้านไปแต่ว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน
ค่ะ ค่ะก็เป็น
อ่า
สายเขียวสังกัดสายเขียวนะคะใครที่ชอบหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนะคะสามารถโหวตได้เลยนะคะ
อ่า ครับผมนะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยขอบคุณคร
ขอบพัระคุณค่ะ
บ หกเจ็ดแปดนะฮะอ่ะมาคันที่ เก้ากันบ้างนะครับเก้าเก้า
ค่ะ
เก้าอยู่นู่นเลยอ่ะมาสวัสดีครั
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหนสังกัดอะไรค่ะ
บ อ่ะ อะไรนะพี่ เอามาจากพี่ตีโอเคพี่ตีอะไรซิ่งนั่นเองนะครับรถคันนี้แต่งอะไรกันบ้างพี่ ตัดห้องเครื่องเลย อ๋อมาสภาพเดิมๆนะรถคันนี้แต่งไปประมาณเท่าไหร่ฮะ แค่ปลายครับ แสนไปปลายเออนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะฮะนี้ใช้อีซูด้วยนะครับหมายเลขเก้าขอบคุณครับนะฮะ
โอ้โห เรียกว่าเดิมๆก็สวยแล้วอีซูซุอ่ะคุณนะคะ
อ่า
ก็แต่งเครื่องนิดๆหน่อยๆด้านในนิดหน่อยนะคะก็สวยแล้ว
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าไมค์เราเนี่ยจะไปถึงหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะไม่ถึงเขาบอกแต่ว่ามีหมายเลขสิบพี่หมายเลขสิบอยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตทางนี้ฮะพี่ขออนุญาตทางนี้อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเชิญทางนี้เพราะเดี๋ยวไมค์มันไม่ถึงพี่
ด้านนี้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวทางนี้ดีกว่าเออ
นะเดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนสังกัดอะไรคะ
อ่ะ ครับผม พี่ตองหนึ่งนะฮะอุดรเลสซิ่ง ซิ่ง ซิ่งนะฮะอ๋อโอเคคันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับพี่ เขาบอกว่าของเดิมๆเขาไม่ชอบนะฮะเขาแต่งให้แบบจัดเต็มเลยนะฮะหมดคันนี้กี่หลักครับ สองแสน สองแสนนิดๆนี่นะฮะโอเคฝากไว้ด้วยหมายเลขสิบขอบคุณครับนะฮะ
โอ้โห นะคะคุณขาเรียกว่าทุกคันเนี่ยสวยมากเลยจริงๆนะคะ
ใช่แล้วต่อมาหมายเลข เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันมียี่สิบสองอยู่อ่ะยี่สิบสองถามขอขอขอเลยก็ได้พี่
ยี่สิบสองใช่ไหมคุณพี่สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่เชิญสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญนะฮะ
อ่ะด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรสังกัดอะไรคะ
ครับจากอาร์มช็อปครับ
จากอาร์มช็อปนะคะ ซึ่งรถคุณพี่ค่ะแต่งอะไรมาบ้างเอ่ย
ครับตัวเครื่องก็ไล่ข้างเติม
ค่ะ
แล้วก็เป็นแปลงหน้า มิว เอ็กซ์ สองพันสิบเอ็ดครับ
ค่ะ อ๋อแปลงหน้า มิว เอ็กซ์ ด้วย เอ้ยแต่ตอนนี้เขากำลังฮิตนะคุณใช่ไหมค่ะ หลักๆแล้วเนี่ย คุณชอบอะไรในตัวอีซูซุอะคะ
ชอบคือความสวยงามครับแล้วรูปลักษณ์
เราเราชอบอะไรในตัวหนูอะคะ เอ้ยนะ ไงล่ะคุณชมมาก็ต้องได้ อ่ะ หมดไปเท่าไหร่คะสำหรับคันนี้
ประมาณหกหลักครับ
หกหลักอ่าถือว่าก็สูงมาก <laughs> นะคะ ได้ถ้าเกิด นะคะหมายเลข ยี่สิบสอง นะคะ ก็สามารถมาโหวตกันได้เลย ขอบพระคุณมากนะคะ
เอ๊นะครับมาคันต่อมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคันนี้อาจจะกระโดดไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรคันนี้ฮะสวยจะบอกน้องบี้พี่เบนเคยเห็นแล้ว ใช่คันนี้เจ๋งเจ๋งเห็นปะ
อ๋อ
อ่าหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะ
อุ้ยคุณ
พี่เขาอยู่ไหมฮะ
สวยมาก
สิบเอ็ด พี่หมายเลขสิบเอ็ดอยู่ไหมครับผม
เจ้าของค่ะ เจ้าของอยู่ไหนคะ
<laughs> อยู่ไหมฮะ
เจ้าของคะคุณเหมือนอะไรรู้ไหม
เออนะฮะอ่ะมีไหมหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะพี่เจ้าของรถหมายเลขสิบเอ็ดอ่ะไม่มีไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่ารับรองเลยว่าคันนี้เนี่ยเขาแต่งแบบจัดเต็มเลยนะฮะและที่สำคัญเลยเนี่ยอ่าใช่อันนี้ของพี่เอ็ม
อยู่ไหมคะ ค่ะ
All New นะฮะคันนี้เชื่อได้ว่าถ้าใครอยากโหวตนะฮะรีบเข้ามานำหางบัตรเขียนชื่อแล้วก็หย่อนในกล่องเบอร์สิบเอ็ดได้เลยอ่า
ค่ะ เชื่อว่าคันนี้คือเปลี่ยนหมดแหละ
ถูกต้อง
ทั้งหมดนะคะคือจริงๆคุณเคยเออแอร์เคย
ใช่แล้ว
ไม่เบาอะเนี่ย
อ่า <laughs> โอเคหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
สิบเอ็ดค่ะ อ่ะ คันต่อมานะคะยี่สิบเอ็ดนะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่คะเป็นใครมาจากไหนคุณพี่อยู่ด้านหน้าได้ไหมอ่ะออกกล้องกันหน่อยนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวสองท่านเลยละกันเนาะเป็นใครมาจากไหนสังกัดอะไรคะ
บ อ่ะ อ่ะ ครับผม อ่า
สวัสดีครับผมโอ๊ตเตลิดนะครับ
อ่าอ่านะฮะอ่ะคันนี้พี่แต่งอะไรยังไงไปบ้างครับ
ก็มีห้องเครื่องยิงสั่งประตูคาร์บอนมันมันสะอาดก็ล้อแท้ปั๊มเบรก
ค่ะ
ในขณะนั้นทั้งหมดนี้กี่หลักครับ
ก็ประมาณล้านกว่าบาท
หลัก
ล้านกว่าบาทคุณพี
มีไหมฮะอยากนั่งไหมฮะ
่ เดี๋ยว
เอาอยากขี่เลยว่ะ
ด้านโน้นอยากอยากนั่งเหรอคะพิตตี้คะอยากได้ไหมคะอยากได้
โอเคก็ฝากบทมาด้วยหมายเลขยี่สิบเอ็ดขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ อ่ะมาถึงเนี่ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวยมากคุณ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
นะคะอลังการมากสวัสดีค่ะ เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมากเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงละกันคุณพี่เป็นใครมาจากไหนสังกัดอะไรคะ
เชิญเลยสวัสดีครับ
ผมจุ๊บอะไรซิ่งมหาชัยนะฮะ
โอ้
เป็นขายอะไร
เขาดังไหมคะคุณจริงๆดิฉันรู้จักนะเคยเจอกันหรือเปล่าเราอะไม่ในฝันไงในฝันคุณในฝันคุณพี่เดี๋ยวแนะนำนิดนึงว่าทำอะไรมาบ้างคะสำหรับคันนี้
แต่งรอบคันทั้งหมดแล้วเก็บห้องทั้งหมดนะฮะเป็นเป็นเครื่องซิ่งด้วยแล้วใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อนะคะทั้งหมดแล้วเนี่ยเห็นแบบอย่างเงี้ยคุณพี่
ร้านต้นๆนะครับ
ไม่ต้องถามเลยล้านต้นแน่นอนแล้วเมื่อกี้ที่พ่นออกมานี่อะไรคะ
ไนตรัสออกไซด์ฮะแต่ว่าเรามาฉีดโชว์ครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ให้มันสวยงาม
ค่ะ
ปกติจะฉีดเข้าเครื่องเวลาแข่ง แต่เรามาฉีดโชว์ให้เวลาสวยงามมันขึ้นสวยๆฮะ
ค่ะ อ๋อเป็น prop อะคุณเก๋ๆนะคะอ่ะใคร